เรามาถึงหมู่บ้านรักไทยนะครับ วันนี้เราจะนอนกันที่ ลีไวน์รักไทย ห้องที่เราพักจะเป็น ไวท์พามหนึ่งนะครับ เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดก็คือมี สาม ห้องนอนในบ้านหนึ่งหลังนะครับ ที่นี่เนี่ยจะตกแต่งสไตล์แบบจีนยูนนานนะครับ ก็เหมือนว่าเราพักอยู่ใน ไร่ชานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบริเวณด้านในกันครับ หลังจากที่เราเดินบันไดขึ้นมานะครับ ก็จะมีทางแยกอยู่ สาม ทางนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา จะเป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณชั้นล่าง จะมีระเบียงทั้งสองห้องเลยนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยด้านในเมื่อกี้เข้าไปแอบดูแล้วนะครับ จะเป็นโถง living room จะมีโต๊ะอาหารอยู่บริเวณด้านใน ส่วน master bedroom จะอยู่ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในห้องกัน ห้องนี้ดีกว่าข้างบนอีก เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขามีระเบียง มีชิงช้าไว้แกว่งมองวิวได้ ข้างบนมันไม่มีระเบียง ผมเลยเลือกที่จะพักห้องนี้ดีกว่า ส่วนบริเวณด้านในเนี่ย ผมว่าจะสู้ห้องข้างบนไม่ได้ เพราะห้องบนจะใหญ่กว่า นะครับ เป็นอาหารจีนสไตล์ยูนนาน วันนี้เมนูที่เราสั่งกันก็จะมีของขึ้นชื่อที่นี่ก็คือขาหมูยูนนานนะครับ ทุกอย่างเป็นยูนนานหมดนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่ารสชาติอาหารเนี่ย ยูนนานเนี่ยจะเป็นรสชาติแบบไหนนะครับ แสงทองเหลือง